มีรถครอบครัวไฮบริดมาฝากหนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Estima นะครับ คันนี้ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นระบบไฮบริดเครื่อง สองพันสี่ ออโต้ตัวท็อปนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ คันนี้สวยๆหรูๆนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายและขวานะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเลยนะครับ รถสวยๆสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ กว้างขวางสวยนั่งสบายดูดีหรูหรานะครับสำหรับรุ่นนี้มีสลูปสองตอนนะครับ มีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ รถพร้อมใช้มากๆนะครับ เป็น push start นะครับ นี่เลยครับสวยๆเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าขึ้นลงสะดวกสบาย เบาะแถวที่สามจะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ โดยรวมลือรถสวยมากๆนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับ ระบบไฮบริดเปลี่ยนไปแล้วสองรอบนะครับ ณ ปัจจุบันได้ดูแลอู่นอกนะครับ เปลี่ยนเป็นบางเซลล์ของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เปลี่ยนอู่นอกนะครับ มีรับประกันให้ สิบ เดือนนะครับ มีรับประกันให้ สิบ เดือนนะครับ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ก็ยังมีรับประกันให้กับคันนี้อีก สิบ เดือนนะครับสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ เลยเปิดราคาเบาๆนะครับ ใครที่เข้าใจนะครับกับระบบไฮบริดนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เรารับประกันให้อีก สิบ เดือนนะครับ โดยครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือการ restore จากอู่นอกนะครับ ก็ในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจนะครับ คันนี้ใช้ไปแล้วเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่ของ Estima น่าจะอยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ ศูนย์แท้นะครับ ลองเช็ครายละเอียดเพิ่มเติม แต่ไม่เกินแสนแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้าใจนะครับ เมื่อท่านเปลี่ยนใหม่แล้ว ท่านก็จะใช้ได้ยาวเลยนะครับ อีก หกปี เจ็ด ปี สิบ ปีใช้เลยเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครเข้าใจนะครับ ก็เผื่อใจนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาค่อยเข้าศูนย์เปลี่ยน หรือท่านจะดูแลอู่นอกก็ได้นะครับ อู่นอกก็เก่งนะครับ อย่างคันนี้ล่าสุดก็ดูแลอู่นอกเนี่ยรับประกันให้อีก สิบ เดือนนะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ระบบไฟ สลูปใช้ได้ครบนะครับ ปกติสมบูรณ์ เป็น push start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ รถได้สวยได้หรู กว้างขวางนั่งสบาย ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ ก็คุ้มครับ กับราคานี้นะครับ เพราะ Estima ก็ราคาแรงนะครับ และเป็นรถครอบครัว เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เรื่องไฮบริดนี่ก็ไว้ใจได้นะครับสำหรับ Toyota นะครับ ไว้ใจได้ครับ เรื่องไฮบริดนะครับ เป็น อีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ รถได้สวยครับ ได้สภาพนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แจ้งตรงรายงานตรงหมดแล้วนะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ จี Auto นะครับ ใครที่กำลังหาระบบไฮบริดนะครับ ก็ลองคำนวณตรวจสอบดูนะครับ เบื้องต้นรถก็อยู่ประมาณ สามแสน ต้นๆ เมื่อท่านใช้ไปสักพักหนึ่ง อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องเผื่องบเผื่อใจไว้นะครับ แต่เมื่อท่านเปลี่ยนแล้วท่านจะใช้ได้ยาวเลยนะครับ เจ็ดปี สิบ ปีใช้ได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลเอาใจใส่อีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากนั้นนะครับ ก็โดยรวมคือสวยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ ไมล์คันนี้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพพร้อมใช้สวย ตอนนี้ระบบไฟระบบไฮบริดใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ มีรับประกันให้อีก สิบ เดือนนะครับ ก็ใครเข้าใจนะครับ ก็ใช้ไปยาวๆครับ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนครับก็ขึ้นอยู่ว่าจะเปลี่ยนอู่นอกหรือเปลี่ยนจบทีเดียวเลยเป็นอู่ศูนย์ของศูนย์โตโยต้าก็ว่ากันไปครับ ก็ลองทำความเข้าใจดูนะครับ สำหรับผมก็แจ้งตรงทำรายละเอียดทำความเข้าใจมาให้แล้วนะครับ ระดับหนึ่งใครฟังสนใจก็จัดไปครับ ขอบคุณครับ